Subscribe ให้ด้วย Subscribe ให้ด้วย Subscribe ให้ด้วย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดติดตาม ให้กับช่องกาเล็กตัสกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้กับกาเล็กตัสนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็จะ มาทำในส่วนของ ตัวละคร Legend ที่ควรมีไว้ใน ไอ ดี นะครับอ่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคในเรื่องของคุณสมบัติและ skill อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นตัวที่ดูน่าเล่นนะครับ ดูแบบพอเล่นได้ใน ในแบบ meta ปัจจุบันนะครับ เมื่อเจอกับตัวละครที่มีในปัจจุบันนี้เนาะพอที่จะเล่นได้อยู่นะครับ นะ ก็คือผมก็จะจัดมาอยู่ในคลิปนี้นะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างเอ่ย เปิดประเดิมตัวแรกที่อยากจะเสนอก็คือตัวของคาตาคุรินะครับ สายหมัดสีแดงตัวนี้เลยนะครับ นี่ ทำไมถึงต้องมี ข้อดีอย่างแรกนะครับ เป็นตัวละคร ที่โจมตีปกติค่อนข้างเร็วนะครับ แรงนะครับ สามารถแบบโดนเขาตีมาเราตีสวนกลับได้อยู่นะอ่าแล้วก็พูดในเรื่องของ skill นะครับ skill แรงทั้งสอง skill เลยนะครับ damage นะค่อนข้างแรง โดยเฉพาะ skill ที่สองเนี่ยแรงมาก ส่วน skill ที่หนึ่งนะครับ ใช้แล้ว สามารถ ซัดศัตรูปิวได้ด้วย แถมไม่พอเพิ่มเพิ่ม buff ให้กับตัวละครเราเป็นเวลา ยี่สิบ วิก็คือเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันนะครับ นี่นี่คือข้อดีของมัน เนาะ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยหลักๆที่เด่นๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของนี่ ไม่ได้รับความเสียหายและหลบหลีกผลที่ติดมาด้วยนี่อันนี้ดี แต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นมันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อโดนศัตรูโจมตีเนาะอ่าแต่โอ้โห สองเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าเกิด มันติดขึ้นมาก็คือแบบ เหมือนเราแบบไม่โดน damage เลยอะทุกคนนะ แถมไม่ติดสถานะด้วยอะไรเงี้ย คือโคตรดีนะ เจ๋งเจ๋งแต่มันแค่โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ถ้ามันติดนี่คือเท่ เออ แล้วข้อดีกันก็คือ เมื่อหลบศัตรูพ้นนะครับนะ ก็คือ perfect dodge เนาะ เรา dodge ได้เนี่ย ก็คือจะฟื้นฟูพลังชีวิตเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ดีปะล่ะ โคตรดีเลย แล้วแถมไม่พอนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่มี buff เพิ่ม damage หรือเพิ่มเกราะอย่างเงี้ย ที่มันเป็นขั้นๆนะ เป็นรูปดาบที่มันมีสองขีด สองขีดสีชมพูนะครับ หรือโล่สีชมพูสองขีดนะครับนะ เราจะไม่เสียการทรงตัวนะ อ่า ก็คือแบบเราเหมือน เหมือนแชงอะครับ เหมือนแชงฟิล์มเรสอะ เออ ก็คือแบบ โดนตีมาก็คือเราจะไม่ล้มอะ เราก็สามารถตีสวนหรือใช้ skill สวนได้อยู่นะ เออ เป็นเวลาสิบวิเนาะ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลง อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ เจอกับลูฟี่เนาะ ที่มีแบบ buff เพิ่มเกราะ แชงฟิล์มเรสที่มีแบบ buff เพิ่ม damage เนี่ยแล้วซึ่งตัวมันเป็นสายสีแดงไง มันเป็นธาตุได้เปรียบนะแล้วก็แรงขึ้นด้วยเออ โอเคแต่อันนี้คุณสมบัตินี่คือดีนะแล้วก็ ความเสียหายถ้าความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ได้รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูอันนี้ก็ก็ดีอย่างสมมติเราไปบุกฝั่งธงศัตรูนะครับนะ ทำ damage เขาเพิ่มขึ้นแถมไม่พอได้รับ damage ลดลงอีกเงี้ยโอ้ดี ถือว่าดีมากเลยครับแล้วก็อันนี้อีกอันนึงครับข้อดีก็คือ ลดเวลา cooldown นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลด cooldown การหลบนะครับแล้วก็ย่นเวลา cooldown ของ skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ในโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะเมื่อโดนศัตรูโจมตีมาเนี่ย นะ cooldown เราเนี่ยการการหลบของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ เร็วขึ้นเนาะ นี่ก็ก็มันก็จะไปเอื้อกับการถ้าเกิดเราหลบได้ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะ นะแล้วแถมไม่พอลด skill สองนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะยิงโดนตีสี่ที่ห้าทีนี่เออ แล้วพอ skill สองใช้ได้นี่คือแรงนะบอกเลยสวนกลับนี่คือตายนะมีตายบอกเลยโคตรดีนะครับ นะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กับธาตุที่ได้เปรียบ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีใครอยู่เขตสมบัติที่ตัวเองอยู่นะ ก็คือ ไม่มีทีมเราอยู่ด้วยกับเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นธงของฝ่ายตรงข้ามหรือธงเรานะครับนะโอ้โหเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกเราๆละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมติเจอรู เจอนิกะใช่ไหมมันเป็นสายสีเขียวที่มันเสียเปรียบเราอยู่แล้วอ่ะโดนนี่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไม่มีเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็สร้างโอ้โหสร้างความเสียหายเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออนิกานี่มีตัวพับเลยนะครับ แรงนะบอกเลย นี่แหละคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคาตาคุริข้อดีของมันเป็นไงฟังแล้วก็ว้าวนะเป็นตัวที่ผมเออ รู้สึกว่าชอบเลยนะครับไปไปดูตัวต่อไปกันต่อตัวต่อมาก็จะพูดในเรื่องของตัวละครพี่ชายของลูฟี่ซาโบนะครับซาโบนะอ่า ข้อดีของตัวนี้เลยนะครับที่ควรจะมีเนาะ ก็คือเป็นตัวที่ถ้าพูดถึงความโดดเด่นก็คือในเรื่องของสถานะติดไฟนะ มีโอกาสสูงทำให้ศัตรูติดสถานะติดไฟนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยเวลาเราใช้ จะเปลี่ยนโหมดตัวละครนะครับจากที่โจมตีปกติตัวละครตัวเนี้ยมันจะตีแบบเป็นระยะใกล้แล้วก็ เออค่อนข้างช้านะมันก็จะเปลี่ยน ถ้าเกิดใช้ skill หนึ่งไปปุ๊บนี่คือก็จะเปลี่ยน กลายเป็นสถานะไฟของตัวละครมันนะครับซึ่งจะทำให้กลายเป็นการโจมตี การโจมตีปกติเนี่ยจะกลายเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับนะแล้วก็จะโจมตีแค่สองครั้งนะครับก็คือถ้าโจมตีศัตรูครบสองครั้งศัตรูก็จะล้มลงเลยนะและโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดไฟสูงมากนะแถมไม่พอเมื่ออยู่ในโหมดนี้นะครับ ก็คือจะทำให้เรา ไม่ ไม่ได้รับผลของสถานะผิดปกติทุกอย่างนะครับนะเออโคตรดีนะครับนี่ และเวลาติดอยู่ในสถานะเนี่ย จะทำให้เรา นะโดนศัตรูนะครับทำ damage ลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะจากคุณสมบัติเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ในครับเนี่ย ในโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับในขณะที่เราใช้ skill หนึ่งไปปุ๊บแล้วก็อยู่ในคุณสมบัติของสถานะตัวละครนี้นะครับ เออคือโคตรดีนะครับ เออดีมากนะลด damage ที่ตัวเองได้รับลงอีกห้าสิบ แถมไม่พอนะครับ เนาะยังไม่รับผลสถานะด้วยนะครับทุกอย่างเลย อืมแล้วก็ทำให้เขาติดไฟนะครับพอคุณ พอตัวละครที่ติดไฟจากสถานะติดไฟเนาะถ้าซาโบโจมตีตัวละครนี้แหละ จะทำให้ตัวเองฟื้นฟูเลือดนะครับตัวเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้โหดีดีไปไหนครับเนี่ยเออใช่ไหม แล้ว skill ที่สองนี่ครับนะก็จะพูดถึง อันนี้เลยก็คือจะมีแต่เป็น damage เลยนะครับแล้วก็มอบโอกาสติดสถานะติดไฟนะครับ เนาะสถานะไฟนะ อ่า skill นี้แรงนะครับนะ skill สอง อ่าโดยรวมมันค่อนข้างโอเคเนาะ อ่ะเรามาดูคุณสมบัติเนาะที่ ไอ้ที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ร่วมกับ skill ก็บอกไปแล้วนะครับเนาะ ส่วนเรื่องอันนี้นะครับถ้าเกิดเราไปโจมตีศัตรูในเขต โจมตีศัตรูในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับก็เพิ่มความเสียหายให้ให้ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโอ้โหแรงถือว่าแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ นะแล้วก็ความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโดนศัตรูโจมตีอ่าอันนี้ก็น่าลุ้นกว่าของคาตาคุริเนาะคาตาคุริมัน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะที่จะหลบ damage ได้ หลบแบบหลบไปได้เลยนะครับกับสถานะด้วยหลบไปเลยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะโอกาสจะสูงขึ้นหน่อยแต่ว่าเราจะได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออตัวค่อนข้างดีแล้วพอแบบมีตัวละครในทีมเรานะครับโดน ทีมศัตรู ฆ่าไปหรือยังไงก็ตามนะครับ พอทีมเราตายปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวละคร ตัวเนี้ยนะครับได้ critical มา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเออก็คือตีทุกดอก critical แน่นอนนะเออ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันอยู่ได้แค่ยี่สิบวินะแต่มันก็เหลือเฟือแล้วนะครับนะเออแบบ ตีติดขี้แล้วก็แรงด้วยมีสถานะติดไฟนะครับ โดยรวมคือเอื้อให้ตัวเองมากๆนะครับนะ นะมีสถานะเออถ้าเกิดอยู่ในโหมดนะโหมด skill หนึ่งเนี่ย เออดังนั้นถ้าทำตัวเนี้ยนะครับถ้าเล่นนะก็คือแนะนำเลยก็ทำเหรียญที่มี critical แล้วก็ลด skill หนึ่งเยอะๆนะครับนะเพราะตัวมันเก่งในโหมดของการใช้ skill หนึ่งเนาะอ่า ลดความเสียหาย ทำ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับทำสถานะติดไฟฟื้นฟูตัวเองอีกลด damage ที่ได้รับลดลงอีกนะครับนะตัวมันค่อนข้างโอเคมากๆนะครับนะ ดูคุณสมบัตินี่เลยดูเหมือนเป็น อี เอ็กซ์ ได้เลยนะนะใช่ไหมโอเค นะสมควรมีเลยครับตัวนี้ ก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับเป็นตัวละครของ เซนโงคุนะครับนี่สายโล่น้ำเงินนะครับ นี่ข้อดีของตัวนี้คืออะไรเอ่ยนะครับ การโจมตีปกติของมันนะครับนะครั้งที่สามทำให้ศัตรู ปิวได้นะครับก็คือซัดศัตรูปิวเนาะนะข้อดีก็คือไอ้พวกที่ สายวิ่งดึงธงทั้งหลายนะครับนะเราก็สามารถกันได้นะ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ ทำ damage แบบไม่สนพลังป้องกันด้วยนะครับนะเป็น skill แบบชาร์จนะแล้วก็มีผลของการซัดปิวด้วยเอ่อทำให้ศัตรูปิวข้อดีมัน แล้ว skill ที่สองนะครับ ทำ damage รอบๆนะครับโดยการยิงเหมือนเป็นลูกปืนใหญ่ลงมาเนาะ ทำ damage นะครับกับตัวที่โดนแล้วก็ทำให้โอกาสเกิดสถานะติดไฟด้วยนะครับ แล้วก็มันจะทำเป็นวงนะครับ skill เนี้ยเมื่อใช้จะเป็นวงนะเพิ่มเลือดให้ตัวเองนะครับก็คือฮิวเลือดให้ตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในเขตวงนี้นะครับ นะข้อดีของมัน โคตรเจ๋งนะครับโคตรเจ๋ง แถมไม่พอนะเพิ่มเลือดไม่พอนะเมื่อเราใช้ skill สองนะที่เป็นวงนั่นนะเพิ่มพลังป้องกันให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออเป็นเวลาสิบวินะโคตรดีแล้วมีอะไรอีกเนาะที่จุดเด่นๆนี่เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะครับมันเป็นสายสายโล่อยู่แล้วเนาะถ้าอยู่ในเขตสมบัติทีมเราแหละ มันจะได้รับความเสียหายลดลงสามสิบแล้วก็ ลด cooldown ของ skill สองเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็คือ skill นี้เนาะก็เอื้อกับการ heal ให้ตัวเองแล้วก็ heal ให้เพื่อนเนาะแล้วก็เพิ่มเกราะให้เพื่อนนะครับนะ ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown ของ skill หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซัดศัตรูปิวนะ ก็คือตัวมันอะตีปกติก็ซัดศัตรูปิวได้แล้วแล้วก็ skill หนึ่งก็ซัดศัตรูปิวได้แล้วนะอ่าไม่ต้องห่วงเลยเรื่องฮิวเลือดกับลด cooldown skill หนึ่งนี่ข้อดีของมัน ความเสียหายที่ได้รับลดลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อโดนศัตรูโจมตี โดยมีความเสียหายนะครับอยู่ ยี่สิบ ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับเออก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับของพลังชีวิตสูงสุดของตัวนี้นะครับ สมมติ อ่าถ้าศัตรูมันโจมตีมาเนาะ อย่างเรามีเลือดสัก หนึ่งหมื่น เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น ก็จะเท่าไหร่เท่ากับ ปึ๊บปึ๊บ สองร้อยป่ะประมาณนั้น คำนวณถูกป่ะเนี่ย เรา เออ สองพัน ใช่ประมาณ สองพัน ประมาณนั้นถ้าเกิดโดนตั้งแต่ สองพัน ต่ำลงมาก็คือความเสียหายก็ได้รับลดลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะโอเคคร่าวๆตัวละครมันก็มีประมาณนี้ครับเป็นสาย แท้งที่โอเคเลยนะครับ เนาะเพราะว่ามีในเรื่องของ spell heal ตัวเองได้ ช่วยเหลือเพื่อนได้นะครับเพิ่มเกราะเพิ่ม heal อ่าค่อนข้างดีเลยตัวนี้ควรมีไว้เหมือนกันนะครับตัวนี้ โอเคไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตัวต่อมาที่ควรจะมีก็คือ ซี พี ศูนย์ Rob Lucci นะครับนะ เอเป็นสายมัดสีแดงนะครับ ข้อดีของตัวละครนี่คือมันมีลูกเล่นหลากหลายหน่อยครับนะก็คือในเรื่องของ skill หนึ่งสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนร่างเสือตัวใหญ่กับเสือตัวเล็กผมให้มองเป็นภาพอย่างนี้ดีกว่าง่ายดี ส่วน skill สองนี่ก็คือ สามารถ warp เข้าไปหาศัตรูแล้วอัดพลังแบบอัดหน้าศัตรูปุ้มนะครับแรงครับ skill สองแรง skill หนึ่งลูกเล่นก็คือเปลี่ยนเป็นเสือใหญ่เสือเล็กเนาะ เมื่ออยู่ในร่างเสือเล็กเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นร่างเสือเล็กนะครับ นะ เราจะดึงธงเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะข้อดีของมัน แล้วก็ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับ มีโอกาส อันนี้ไม่เกี่ยวกับร่างเสือเล็กนะครับได้ทั้งร่างเสือเล็กเสือใหญ่เลยนะครับนะเมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับ จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวิอ่าค่อนข้างดีกันลุ้นกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นติดก็คือเกาะเราตัวเราก็จะถึกขึ้นเนาะ นี่ข้อดีของมัน แล้วนะครับนะอ่า ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยก็คือปกติเวลาเราเล่นมันจะอยู่ในร่างเสือใหญ่นะครับพอเรากด skill หนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นร่างเสือเล็กเนาะซึ่งมันจะ ปล่อย skill ออกไปด้วยนะครับเป็น skill ระยะไกลแล้วก็มีผลทำให้ศัตรูโดนซัดปลิวนะครับ นี่ส่วนถ้าเกิดเราอยู่ในร่างเสือเล็กแล้วเปลี่ยนเป็นร่างเสือใหญ่เนี่ยก็ปล่อย skill เหมือนกันนะครับเป็นปล่อยเป็นพลังไฟนะครับเป็น skill ระยะไกลไปหาศัตรูนะครับทำให้ศัตรูโดน damage เนาะแล้วมีโอกาสติดไฟใส่ศัตรูนะอ่าข้อดีของมัน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของนี่ดีกว่าข้อดีอันนึงก็คือจะฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พลังป้องกันอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเรา kill ศัตรูได้นะ อ่าค่อนข้างดีแล้วก็พลังโจมตีของเรานะครับจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามเปอร์เซ็นต์ และก็ อ่ะลดเวลา cooldown ของ skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็คือ skill ที่แบบพุ่งเข้าไปอัดหมัดใส่นะครับ อ่ะในโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโจมตีศัตรูนะพูดง่ายๆว่าถ้าเราโจมตีศัตรูเนี่ยเราจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีละ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งเนาะอ่าแต่ว่ามันสูงสุดอยู่ที่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอ่าก็ถือว่าเยอะแล้วนะตีสักเท่าไหร่ สิบ ทีก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ โจมตีปกติก็ได้ตัวนี้ อีกอย่างนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่โจมตีปกติเท่แล้วก็เร็วด้วยนะครับนะ ค่อนข้างหลายฮิตด้วยนะครับทำให้เก็บ stack ได้ง่ายเนาะ เออแล้วก็นะก็อย่างว่าถ้าเกิดเราโจมตีหรือใช้ skill อะไรก็ตามแหละนะก็จะลด cooldown skill สองก็คือสามารถเข้าไป บึ๊บใส่ศัตรูตายได้ทีเดียวเลยนะครับอ่ายิ่งเป็นสายสีแดงนี่ก็คือมีโอกาสฆ่านิกะง่ายกับแชงฟิเบรสง่ายนะนะ ผมเป็นสายเขียวเนาะเนี่ยเป็นตัวที่ ลูกเล่นเยอะการโจมตีก็เร็วนะครับ เวลาเปลี่ยนเป็นร่างเสือเล็กก็ดึงธงเร็วนะแต่ข้อเสียก็คือพลังป้องกันจะลดลงนิดนึงนะครับนะ แหละแล้วก็เราก็มีโอกาสนะครับ เออไม่ใช่มีโอกาสเลยแหละก็คือได้รับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดน damage จากศัตรูนะครับที่แบบ แบบ damage เยอะๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของพลังชีวิตสูงสุดนะครับโอ้ก็คือพูดง่ายว่า damage หนักๆอ่ะอย่างเช่น มีเลือด หนึ่งหมื่น เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดก็คือ ห้าพัน เนาะอ่า damage ห้าพัน ก็คือพูดง่ายว่าโดน damage ห้าพัน ขึ้นไปเราก็จะได้รับ damage ลดลง สามสิบ นะอ่าเป็นตัวที่มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็แรงนะครับนะ น่าเล่นนะครับควรมีไว้ครับเพราะว่าคุณสมบัติกับ skill ค่อนข้างโอเคนะครับนะ แต่เกิดจะสู้กับตัวปัจจุบันนี่ ต้องใช้ skill play เยอะหน่อยนะครับนะ แต่พูดถึงว่าควรมีก็คือควรมีนะครับมันพอเล่นได้อยู่ นะตัวมันน่าเล่นนะครับต่อมานะก็คือคาตาคุริสายโล่เขียวนะครับตัวนี้เลย พอดีคือ skill หนึ่ง skill สองนะครับมีผลในการซัดปิวศัตรูทั้งคู่เลยนะครับการธงได้โอเคมากสำหรับตัวสายวิ่งที่มาดึงธงเนาะ และคุณสมบัตินะครับดีๆก็คือเนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิด critical ดังนั้น ถ้าเล่นตัวนี้ก็ไปใส่เหรียญที่เกี่ยวกับ critical หน่อยนะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้ว ความเสียหายที่จะได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และก็ได้รับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองด้วยนะครับ รวมถึงเมื่อโดน ตัวละคร Attacker นะครับมันก็คือตัวละครสายหมัดเนาะมาโจมตีเราก็ลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดดูถ้าเกิดเราอยู่ในธงอะเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโดนแอะ สายหมัดมาโจมตี รวมๆแล้วคือเราโดน ลดความเสียหายลงอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะอย่างสมมติตัวสายหมัดตีเราพันหนึ่ง ก็จะเข้าเราแค่สองร้อยครับโอ้ถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับคุณสมบัตินี้เนาะ แล้วก็เมื่อเราโดนศัตรูโจมตีเนี่ย ทำให้ เวลา cooldown ของ skill หลบเราอะ ลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับค่อนข้างดีเนาะ โดนศัตรูโจมตีแล้วก็ได้ลด cooldown ก็คือโดนตีสองครั้งแล้วก็สามารถกดหลบได้แล้วอะ เออทำให้ตัวนี้ค่อนข้างแบบช่ำชองในเรื่องของการหลบเนาะ นะถ้าเกิดหลบเก่งนะดีๆนี่คือศัตรูแทบทำอะไรเออแทบทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับแทบจะเป็นอมตะเลยเนาะ ค่อนข้าง ค่อนข้างดีมาก นะต่อไปก็คือในเรื่องของนี่ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับตัวคาตาคุริสายหมัด แดงนะครับ ก็คือ มีโอกาสได้ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ และหลบหลีกผลที่ติดมาด้วยนะครับ เมื่อมีพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับ นี่ก็คือยิ่งเลือดน้อยเราจะมีโอกาสที่ จะได้ตรงนี้นะครับ แต่มันมีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ อ่า ก็ค่อนข้างโอเคเลย มีไว้ก็ดีนะครับ ดูโอเค น่าเล่น